เดี๋ยวเราจะมาถ่ายคณะสัตวแพทย์ของแต่ละมหาวิทยาลัยให้ดูกันเลยนะคะเผื่อใครที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยไม่สามารถมาได้อย่างเงี้ยจะได้แบบ รู้โดยทั่วกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพัน Little Vet Diary <laughs> วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ Union Mall นะคะชั้น 6 นะคะทุกคนตามไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Union Mall นะคะ ซึ่งอยู่ข้างหลังเรานี่เอง เดี๋ยวเราก็จะพาเข้าไปดูนะคะว่าตอนนี้งานเด็กดีนะคะ ไปถึงไหนกันแล้วนะคะ ก็คือเราจะบอกว่าเรามากันเช้าไปนะคะ Union Mall ยังไม่เปิดเนาะ <laughs> เราก็จะเดินเล่นไปก่อน เย้ ทุกคนคะตอนนี้ก็อยู่เบื้องหลังของงานนะคะ ก็คืองานยังไม่เริ่มแต่ว่าแบบคือข้างหลังตอนนี้ก็คือแบบร้อนมากนะคะ ก็คือรอ ตำรวจเขาตรวจข้างในนะคะ คือร้อนมากที่แต่งหน้ามาคือแบบสดหมดแล้วจ้า ก็เดี๋ยวเราก็จะดูนะคะว่าจะเป็นยังไงกันต่อ
นี่คือบูธของเรา
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาถึงบูธคนแรกตาตา เดี๋ยวเราจะมาอธิบายเราจะมาดูพี่หมอนะคะ เรามาคนแรกเนาะเราก็จะแกล้งทุกคนได้นี่ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่ผักกาดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีทางเดินเข้ามานะคะ วิธีทางเดินเข้าเนี่ย ก็คือข้างหลังนี่แหละก็คือเดินเข้ามาใช่ป่ะมันก็จะอยู่ฝั่งซ้ายก็จะเจอจื้อ เผื่อปีหน้ามาจัดใหม่แต่ก็คงไม่ได้อยู่ที่เดิมนะคะทุกคน ไม่มีใครมาเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะไปดูว่ามีคณะสัตวแพทย์ที่ไหนมาเปิดบ้างแล้วเราก็จะเผื่อแบบว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถมางานนี้ได้เนี่ยจะได้รู้โดยทั่วกันนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะกำลังจะเริ่มงานแต่ว่าคือพอเราไปดูคณะกับมหาลัยอ่ะคณะสัตวแพทย์ที่มาในงานนะคะทุกคน คือมันมาไม่ได้เยอะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะถ่ายเกี่ยวกับคณะจุฬาภรณ์ของตัวเองนะคะแล้วก็อาจจะมีของคณะอื่นบ้างเล็กน้อยแต่ว่ามันมากันน้อยอะมันไม่ได้แบบสามารถถ่ายได้ทุกอันนะคะ โอเคนะคะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ที่เรียนที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปสัมภาษณ์พี่เขากันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อแป้งนะคะ เรียนอยู่คณะสัตวแพทย์มหิดลปี 5 ค่ะ มีทั้งหมด 4 รอบนะคะ ก็คือรอบแรกจะเป็นรอบ portfolio ค่ะ เป็นรอบที่ส่งผลงาน แล้วก็แบบการเข้าค่ายต่างๆ หรือว่า แบบการฝึกการสอบภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เพื่อส่งผลงานเข้า เป็น portfolio ค่ะ แล้วก็รอบ 2 นะคะ ก็จะเป็นรอบโควต้าค่ะ ส่วนรอบ 3 นะคะ จะเป็นรอบกสพท ก็คือสอบ ความถนัดแพทย์แล้วก็ 7 วิชาสามัญค่ะ ส่วนรอบที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นรอบ admission ค่ะ รอบกสพทค่ะ รับเยอะสุดรับประมาณ 40 คนค่ะ สำหรับน้องๆที่อยากเป็นสัตวแพทย์นะคะ พี่ก็ขอให้น้องๆตั้งใจอ่านหนังสือค่ะ แล้วก็ขยันอ่านหนังสือนะคะ ถึงแม้จะท้อหรือว่าเหนื่อยบ้างก็ให้พักก่อน แล้วก็ค่อยมาสู้ต่อนะคะ ขอให้น้องๆทุกคนทำได้ค่ะ สู้ๆค่ะ ฝาก YouTube พี่ด้วยนะคะ ชื่อว่า Vet Study Gram ค่ะ ขอไปติดตามกันด้วยนะคะ
และเดี๋ยวต่อมานะคะ เราก็จะมาสัมภาษณ์พี่ที่อยู่มอเกษตรกันนะคะทุกคน
มอเกษตรมีรับทั้งหมด 4 รอบนะคะ ก็จะมีรอบ portfolio รอบนี้ก็จะมีโครงการเรียนล่วงหน้าของน้องม.6 ด้วย ก็อยากให้ติดตามนะคะสำหรับน้องๆที่ยังอยู่ม.4 ม.5 เนาะ แล้วก็ รอบโควต้าก็จะเป็นพวกความสามารถพิเศษนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยังมีรอบ รับตรงรับตรงก็จะเป็นโครงการ KU Admission ของมอเกษตรเนาะ แล้วก็มีรอบ Admission ค่ะ ก็จะเป็น รอบ Admission กลางที่เป็นรอบสุดท้ายของมอเกษตร ใช่ ค่ายสำหรับน้องมปลายก็จะมีเป็นค่ายสัตว์ป่า เป็นค่ายเกี่ยวกับการอนุรักษ์สัตว์ป่านะคะ แล้วก็มีค่ายสำหรับน้องมปลายที่สนใจจะเข้าคณะ เป็นเหมือนค่ายเปิดโลกกิจกรรม ได้ลองมาใช้ชีวิตแบบสัตวแพทย์มเกษตร ก็ในปีนี้ปิดรับสมัครไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็อยากให้ติดตามปีต่อๆไป ก็สำหรับน้องที่ยังลังเลนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ค้นหาตัวเองต่อไปนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจเข้าสัตวแพทย์ก็อย่าลืมติดตามข่าวสารแล้วก็กิจกรรมดีๆ แล้วก็มาเข้าร่วมกันเยอะๆนะคะ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะถามของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะ เราก็จะให้เพื่อนเราเนี่ยเราพูดให้ฟังว่ากฎเกณฑ์มันเป็นยังไงนะคะ เหมือนเราก็จะมีเปลี่ยนกฎเกณฑ์อะไรนิดหน่อย
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหลักสูตรสัตวแพทย์มหิดลจุฬาภรณ์นะคะ ก็คือหลักสูตรของเราอ่ะ เราจะเรียนเหมือนกับสัตวแพทย์มหิดลเลย แต่ว่าเราจะสังกัดของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ซึ่งของเราจะเป็น สัตวแพทย์ที่ใช้ทุนนะคะ เพราะว่าเราจะเรียน 6 ปีแบบไม่ต้องจ่ายค่าเทอมเลย เพราะว่าเราจะได้ทุน แล้วก็หลังจากเรียนจบ 6 ปี แล้วก็ต้องใช้ทุนอีก 6 ปีในหน่วยงานที่เขากำหนดไว้นะคะ ซึ่ง ของเรามันจะรับทั้งหมด 3 รอบค่ะ ก็คือรอบ port รอบโควต้า แล้วก็รอบกสพทนะคะ ซึ่งรอบ port เนี่ยจะรับทั้งหมด 12 คน โดย หลักๆก็คือใช้คะแนนภาษาอังกฤษค่ะ ก็ใช้คะแนนภาษาอังกฤษตามนี้ แล้วก็จะมี ฝึกงานทั้งหมด 60 ชั่วโมงนะคะ ก็สามารถติดต่อฝึกงานตามโรงพยาบาลสัตว์ หรือว่าพวกคลินิกใกล้บ้านอะไรอย่างงี้ก็ได้ แล้วก็สำหรับรอบโควต้านะคะ ก็จะเป็นสำหรับนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนจุฬาภรณ์ค่ะ ก็ รับทั้งหมด 8 คน แล้วก็สำหรับรอบที่ 3 กสพทนะคะ ก็จะเป็นรอบที่รับรวมกันใช่ไหม รับทั้งหมด 10 คน ซึ่งคะแนน ต่ำสุดสูงสุดก็จะขึ้นไว้ตรงนี้เลยนะคะ ก็คือเราอยากให้ทุกคนมาเป็นรุ่นน้องของเรา
ก็คือวันนี้ที่ไปมานะคะ ก็หวังว่าน้องๆที่ได้ฟังคลิปนี้นะคะ ก็อาจจะช่วยอะไรได้บ้างเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็คือคลิปที่อัปเดตที่สุดละ แล้วก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยเนี่ยก็สามารถสอบถามพี่มาก็ได้นะคะ หรือว่า เดี๋ยวก็ หรือว่าตาม QR code ด้านหน้าเลยเนาะที่พี่แบบแปะไว้ให้ ก็อันนั้นก็จะเป็นแบบ Facebook ของแต่ละมหาวิทยาลัยนะคะ จริงๆอยากแบบถ่ายแต่ละคณะมากกว่านี้แต่ว่ามันมีแค่นั้นน่ะ เดี๋ยวต้องขอตัวไปลอยกระทงก่อนนะคะทุกคน เย้กลับมาแล้ว โอเค เราก็จะบอกว่าคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็หวังว่าจะได้อะไรกันบ้างเนาะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย ไอ้ยา อยากเข้ากล้องก็ไม่บอกแล้วบ๊ายบายสิ บ๊ายบาย บ๊ายบายสิ ยำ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  <laughs> กุ๊กกู